ครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ก็ป้าพ่อแม่พี่น้องมาตัดผักครับ ซึ่งเป็นผักกาดจ้อนนะครับ แต่นี่ยังบ่จ้อนแต่นะครับ มาพอลักษณะครับตัดจะได้นะครับ นี่ครับแม่ตัดอยู่นะครับ เอาไปส่งร้านหมี่เกี้ยวนะครับ ร้านหมี่เกี้ยวผมจะเอาผัก ผักแบบอัน จ้อนน้อยๆนะครับ เดี๋ยวให้พอนะครับ ติดตัดแล้วนะครับ ส่งร้านหมี่เกี้ยวนะครับ เป็นผักกาดจ้อนแต่ยังบ่จ้อนเต็นะครับ นี่พอครับ อ่านี่ครับ เอาไปส่งร้านหมี่เกี้ยวนะครับ ไปตัดออกถึงเก้าเลยนะครับ ก็ได้ลักษณะเช่นนี้นะครับ แต่เป็นยังบ่จ้อนเลยนะครับ ออกหลุมจ้อนน้อยๆนี่นะครับ เอาไปส่งร้านหมี่เกี้ยวนะครับเนี่ยเรียกว่า ผักเกี้ยวนะครับ ผักกาดจ้อนก็คือฮักจ้อนไปแล้วนะครับ นี่ครับพ่อแม่ ตัดเนี่ยครับ ตัดมาที่เดี๋ยวก็ ใส่ใบแก่ออกนะครับ ตรงนี้ได้หมดแล้วนะครับนี่ครับนี่ เอา เอาส่งร้านหมี่เกี๊ยว นะครับคนใดที่ไปกินหมี่เกี๊ยวนะครับ ปล่อยพักพวกนี้นะครับที่เปิดเอาใส่นะครับ ก็จะเป็นผักใบเองครับ พอจ้อนผมยังบอกออกเลยนะครับให้ดูครับนี่ครับออกน้อยๆจีนะครับ นี่ครับเข้านี่แหละครับ นี่ครับตุ่มตุ่มดอกน้อยๆนี่นะครับ ถ้าตัดก็ตัดตึงเก้าไปเองเลยนะครับนี่ครับ ผมมีโอกาสได้ปรุงนอมแล้วครับ เอาละพอแม่แก้วตัดครับ วันนี้ก็มีออเดอร์นะครับ ออเดอร์สั่ง ร้านหมี่เกี๊ยวสั่งก็ตัด ผักเกี้ยวส่งร้านหมี่เกี้ยว อ่ะนี่ไม่ได้ใส่เด้อแม่แก้ว เดี๋ยวลุงปุณาใส่เนาะ
ใส่
อ่านี่ครับนี่ยังบ่ได้ใส่ใบแก่ออกเด้อนะครับ อ่ะเดี๋ยว ปุณาใส่ใบแก่ออกนะครับเอาใบแก่จี้ออกนะครับนี่ครับ ถ้าลักษณะนี้ก็ได้หมดเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับถ้าเป็นเก้านี่ก็ได้หมดเลยนะครับ เอาใส่หมี่เกี๊ยวครับ ร้านหมี่เกี๊ยวก็ต้องใจผักจีนะครับ แต่ดอกจนได้เพิ่นบ่เอาเนาะแม่แก้วเนาะ ต้องเอาผักจีนะครับ
ถ้ามันตีบ่มีแต่แต่เขาก็เอาอยู่
อ๋อที่บ่มีผักจีนะครับ
มันจะได้ละนะมันหาบ่ได้ละนะเขาก็เอาอยู่
ก็เอาผักเอาดอกผักกาดแทนได้เนาะ
เจ้าแทนได้
อืมนี่ครับ ตัวลุงหนานตัดตัดก็ตัดโหบก็โหบอ่ะ <laughs> ความสามารถพิเศษนะนี่ ตัดก็ตัดโหบก็โหบ อ๋อเหรอป้าโตงามขนาด งามงามเลยครับ เอาไปส่งร้านหมี่เกี๊ยว นี่มันได้ตึงเก้าตึงหมดเลยเนาะ
อืมอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ใบเหลือง
เดี๋ยว
ถ้ามันเอา
เดี๋ยวก็ต่อไปหันนะเนาะ
ถ้ามันเอาสองล้านนี่มันจะสบายกระตัดกำหนึ่งสี่สิบโลปุ่นอ่ะ
อ๋อนี่สั่งสิบห้าโลเนาะ
นี่มันเอาล้านเดียว ล้านเดียวเพราะว่าล้านนั้นเป็นยุคมันจะไปหาหมอค่ะ
เดี๋ยวตะกี้ได้กี่กิโลวันนั้น โอ้เหลือเก้ากิโลก่อน นะ ออเดอร์สิบห้ากิโลนะครับ
ทุกวันจะวันสี่สิบ
เดี๋ยววันนี้มันเป็นไปหาหมอ ยุดล้านหนึ่ง
ครับ นี่ก็พอปนานมาตัด พักส่งร้านมีเกี้ยวนะครับ ก็ตะกี้เก็บพักจอนไปแล้วนะครับตอนนี้ก็มา ตัดพักมีเกี้ยวส่งร้านมีเกี้ยวนะครับตามออเดอร์ที่สั่งนะครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับที่วันนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมา พอปนานเปิ่นตัดพัก ส่งร้านมีเกี้ยวนะครับก็ได้ พักจีนะครับที่ยังบอกออกจอนแต่นะครับ เรียกว่าพักเกี้ยวครับ ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนอครับที่คอยติดตามคลิปนะครับ จะได้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้จิมเนอร์ครับประกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ